คุณหญิงนั่งตรงนี้ครับ
ระวังนะคะ โอเค ฉันนั่งได้ โอ้ยดูคนนี้สิ วาสนาดีจังเลย มีคนล้อมหน้าล้อมหลังคอยดูแล นั่นสิ มีลูกน้องเยอะแยะไปหมดเลย เขาทำบุญอะไรมานะแบบนี้ บุญกรรมที่ทำให้เกิดมาเป็นหัวหน้า มีตำแหน่งใหญ่โต หรือเป็นลูกน้อง เป็นคนใช้ ในทางพุทธศาสนา ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา ลูกจ้าง ลูกน้อง เลขา คนใช้ คนใกล้ตัว ซึ่งคอยมาทำงานช่วยงานต่างๆ เหล่านี้เหมารวมว่าเป็นบริวาร หรือแม้แต่คนที่เราเลี้ยงดู เช่น ผู้ชายที่เลี้ยงดูลูกเมีย แบบนี้ก็ถือว่าเป็นบริวาร กรรมอันเป็นเหตุที่ทำให้มีบริวารดี มีบริวารมาก เพราะในชาติก่อนๆ ได้นำความสุขมาให้แก่คนเป็นจำนวนมาก หรือช่วยบรรเทาความหวาดกลัว ช่วยคุ้มครองอย่างเป็นธรรม ตลอดจนให้ทานด้วยทรัพย์อันชอบธรรม ก็จะทำให้เกิดมามีบริวารมาก มีอำนาจวาสนา แต่จะมีบริวารดีหรือไม่นั้น ก็อยู่ที่คุณธรรมทั้งในชาติก่อนและชาตินี้ ว่าเราเคยเนรคุณผู้มีพระคุณ ยุแยงให้คนแตกแยกทำลายล้างกัน หากทำแบบนี้เมื่อเราเป็นใหญ่เป็นโต ก็จะมีบริวารเลวๆมาล้างแค้น เอาคืนอย่างเจ็บแสบ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วคนที่มีตำแหน่งเล็กๆล่ะเขาทำกรรมอะไรมาหรอ อาจจะเคยมีกรรมในอดีต ได้เคยข่มขู่ลูกน้องของตนเอง ใช้ให้ทำงานเยี่ยงทาส เป็นคนไม่มีน้ำใจกับญาติพี่น้อง ไม่เคยเผื่อแผ่อะไรให้ใคร ข่มขี่ญาติพี่น้องที่มาขอความช่วยเหลือ ใช้งานพ่อแม่และผู้มีพระคุณ ให้ทำงานรับใช้ตน เมื่อออกจากบ้านไปก็จะต้องไปรับใช้คนอื่น โอ๊ย อย่างเช่นให้พ่อแม่ทำงานบ้านให้อะไรอย่างเงี้ยหรอ ฉันเคยฟังเทศมานะ คนไหนที่ไม่ให้พ่อแม่ทำงานบ้านให้ และดูแลท่านอย่างดี เวลาออกนอกบ้านจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง โดยไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใคร ไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเล็กหรือใหญ่ เขาก็ไม่ต้องถูกใครมาสั่งงานอ๋อ อย่างนี้นี่เองอ่ะ ดีนะ ฉันช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านตั้งแต่เด็กเลย โอ้ ดีมาก ไอ้ก็ช่วยพ่อแม่เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ไม่ต้องเป็นลูกน้องให้ใครกดขี่ ต้องช่วยดูแลพ่อแม่ อย่าให้พ่อแม่มาทำงานบ้านให้เรา เพราะถ้าเขาทุกข์เขาเหนื่อยเพื่อเราแล้ว เราจะต้องทำงานที่มีเจ้านายหัวหน้าที่สั่งงานกดดันให้เราเหนื่อยกายเหนื่อยใจ โอเค
โอเค